โอเค ลงตรงนี้แหละ
ผู้ชายด้วยก็ซึ่งมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมฮะ แต่
อยู่ไม่น่ามีคน
คนชื่อแต๋วเนี่ย
คนน้อยเลยอะ
เขาเป็นใครอ่ะเออ เช่บอกพี่แต๋วเหรอ คน พนักงานที่คอนโดเนี่ยเก่า แล้วก็เล่าเอาเหตุการณ์ที่เอ๋เล่าให้ฟังเล่าให้พิมฟังว่า
โอเค กดแป๊บ
คนชื่อแต๋วเคยทำงานที่นี่แล้วโดนถุงอะหล่นมาทับท้องแตกตายไง
โอเคได้ของละ
ลูกทะลักออกมาก็บอก บอกบ้าพิมก็พูดอย่างเงี้ย
นะครับ
แล้วหนูมาฟันถึงเขาทำไมเนี่ยไม่งั้นเขาก็เป็นผีสิ เชษก็ไม่ได้ตอบอะไรก็เอาเป็นว่า
บึ้ม
ไม่ยากหรอกเอาลูกไปให้คนเฒ่าคนแก่หรือพระดูให้ไปเป็นลูกพระก็ได้อะไรเงี้ย จน พิมพ์ฝันแต๋วก็มาต่อจากนั้นแต๋วก็มาหาเนี่ยในวันแรกก็มาวันที่สองก็มาอีก
โอเคแตกหนึ่ง มันไม่รู้เหรอ
ก็ขอดูหน้าลูกอย่างเดียวเลย แต่พิมก็ไม่อนุญาตไง อนุญาตให้ดูหรอก จน ลูกอ่ะ ลูกของพิม มา ร้องไม่หยุด จนเวลามาก็มา
เอาเอา
มีไข้สูงอะไรเงี้ย
ไม่เกียนหรอก
เขาก็รู้ลูกตายแน่ๆ
อันเดียวกันบอกเดี๋ยว
โอเคครับ เดี๋ยวขับรถต่อ
โง่
แต่เขาล็อกเสร็จเลย จนก็มาล็อกอีกเนี่ยไปหาหมอก็
เอาเครื่องอับตะเวน เขามาหาฟังเกมนี่กัน
เอ๊ะ อืมกระโดดเลย
หน่อยได้ไหม ถ้าไม่ให้ดูอ่ะพี่เอาไปนะ
เรามาเราจะเก็บคุ้นโค้งมั้ง
ครับ ตอนแรกให้เถอะ
คนตายเขาบอกโอ้
โอเคนะครับ
ลูก
คนตายเขาบอกคุณกับบ้านนี่หว่าเหมือนกัน
ถ้าไม่ให้ดูพี่ขอคืนไง จน ในฝันนะครับจน เรียกพี่แต๋วอะขึ้นมา แต่แกบอกว่าพี่ขึ้นไปไม่ได้
คือคือมันได้เบ็ดเขาเหมือนแล้วเขาก็เอาไปฝุ่นเลย
กระโดดเลย
พิมพ์ก็ฝันแกก็มา
ตาย แตกระเบิดตุ้มตามกูก็คันเลย
เบ็ดมันได้หลายเดี๋ยวเขาไปฝุ่นเดี๋ยวเขาบ่มีเบ็ดเองเลย
มีอะไร บ้าง อู้ สันใน มาเลยมือสไน
เป็นไง เนี่ยเฉดเอ้ย
แต่ว่า โอเค
สี่โมงเอง
ไปเอาของก่อน airdrop airdrop ตก airdrop ไปเอา airdrop ก่อน airdrop กระโดดใส่ airdrop
Capturing the defense airdrop.
โอเคกำลังยึด airdrop
Head there.
เรียกเพื่อนมา airdrop ก่อนโอ้โหได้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  สองตัวสองตัว ปุ๊บโดนลอยไปแล้ว ต่อยเฟสสอง ไม่
แบตเจ็ดสิบอยู่ซ้ำเก่าอยู่ไหน
ขอปืนแดงอ่ะสไนแดงสไนสีอะไรก็ได้ ขอแค่ว่าเป็นสไนอ่ะ
ไม่อยากให้ซื้อ
เดี๋ยวตั้งให้บอยไว้ก่อน
ฮะ
เดี๋ยวมีคนมา
มีตัวมันซื้อเขาไว้ไหน
มันมีคนมาข้างหลัง
หืม มันตัวมันซื้อเขาไว้ไหน
โอเค อะไร นี่ แหละของดี
Resources here. I want it, thanks.
มือสไนคมๆ กินคม ผมนี่มันสุดยอดสไน ผมนี่มัน sniper โว้ย
Head there.
นะครับแป๊บนึงผมขอหยุดคลิปไปก่อน โอเคครับโอเค ผมหาเพื่อนอยู่เดินมาตั้งนาน เราก็เจอนะครับซึ่งผมก็ได้สไนคมๆมาแล้ว ไม่ไม่ ไม่มีหรอกกูอยากได้คนนะขอคนหน่อยมาคนนึงวะ มาคนเดียวก็ได้ ขออันนี้หน่อย เจอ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 แล้วเจอแล้ว
โอ้ยผมไม่อยาก
ปึ๊ก ปึ๊กเอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนข้างหลังข้างหลัง
นายต้องมีเสียงยาวรู้บ่ มีบ่ ให้เราเสียกันยาวด้วย
โอเคโอเคครับโอเคโอเค เต็มหัว หัวระเบิด ปึ๊ก ทีมกูหวังว่ามันน่าจะไม่โง่เหมือนไอ้ฝั่งนั้นนะ บึ้ม บึ้มล้มล้มล้ม
Triple kill.
บึ้ม เออ ล้ม
เสียชาติบ่นี่
ล้มไปละล้มไปละ ขอเคี้ยวไม่เคี้ยว
Quadra kill.
ได้เคี้ยวละ โอ้ยเกือบ ซองเกือบโอ้ยสไนเกือบหายแล้วเผื่อเพื่อนมันหยิบสไนไปตายแล้วสไนผมเกือบหายแล้ว แป๊บหนึ่งอะ เออเนาะเออเออมันมีของอยู่แถวนี้ ไปที่คลังแสง
Follow me.
เราไปที่คลังแสงกัน เพราะผมชอบคลังแสง ที่ผมจะไปคำคำแสง คำแสงเพราะว่าผมจะไปฆ่าคนอยู่ตรงตรงตรงคำแสง <laughs> ค้างไม่ใช่คำเขาเรียกขังไม่ได้เรียกคำไปเล่นสักคำเลยคำเสียง คำเสียง อืมว่ามันจะมาถ้าไม่มีครับ เดี๋ยวสไลด์ไปกัน สไลด์คมๆอ่ะมือสไลด์เลยนะ มีแปดคนเลยแล้วเรายังอยู่กันตรงนี้เลย โอเคครับตอนนี้ผม silver แล้ว silver หรือซิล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 ซินอะไรเนี่ยโอเค ซินเหรอซินซินหรือซิล
กูเก่งบอ
บัว
ไอ้แค่กูบอกให้มันใส่เสื้อแขนยาวกระโดดเลยมันบ่ใส่เลย
โอเคครับ ตั้งไงบอกไว้ก่อน โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวมันแปลกๆนี่ตั้งไงบอกไว้ โอ้ยไม่ตั้งแล้วเว้ย หืม ขอเดินมั่วก่อนตอนนี้
เอาถึงป้าถึงป้า
ต่อเลย
เอาอยู่ตัวนี้
ต้องตัดต่อไหมเนี่ย
แทงบอ
โหจะตาย
บ่แม่แม่เสียงบัวสิหรอก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหต้องเดินมั่วแล้วใส่เสื้อ เล่นไปด้วยอันตรายมากโอเคได้แขนนึงละ ก็วิ่งไปเรื่อยช้างมันวิ่งไปเลยปล่อยวิ่งไปใส่เสร็จแล้วก็วิ่งหันหน้าหนี เพราะถ้าเกิดปล่อยมันวิ่งไปเป็นอันตรายบัว บัว <laughs> พูดทำไม โอเคครับแล้วเราก็จะ แต่จะเจอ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 ไหมคนไหม ก็นึกว่าคนไม่ใช่ ซูมด่วนเผื่อมีคนไม่มี มามา ไม่มีคนเนาะ ไปที่ของฟาร์มศพมาฟาร์มศพ
มื้ออื่นมึงไปบ่วันบัดเองมื้ออื่นนี่
Capturing the defense airdrop.
หาเคส มื้ออื่นไปโรงเรียน
โอเค โอ้ ตรงนี้ airdrop ผม ศพที่ผมฟาร์มไว้
Go for the arsenal.
ไปที่กุญแจคลังแสง
มื้ออื่นยกมื้ออื่นเลย เฮ้ย มื้ออื่นสิยกอิหยัง มันมีเด็กน้อยแบกโต๊ะหามเตียง เมื่อเตะเมื่อเตะนะ
เก็บอยู่ โอเคครับตรงนี้มันมีสไนไหมสไนคมๆอ้าวกูเจอเจอเจอ เอ้ยสไนทองไม่
ไปละที่รถไปเด้อ
สไนแดง
เปิดเครื่องเช็คก็ได้
โอเคครับผมก็ขออันนี้หน่อย
บ่ เปิดเครื่องเจ้าของก็เปิดสปอร์ตเขานำเด้อ
โอเคครับเราเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงรีบพากูจบเกมเลย กูอยากจบละ เกมไวเกมเร็ว กูอยากรู้ว่าตอนไหนกู ไม่พูดคำหยาบ เจอเจอเจอ
ใครบ่
ปึก ปึ้ง ปึ้ง เต็มหัว ล้มล้มล้มไปหนึ่ง คนเหลือเก้าคนตอนนี้ เอายืนนิ่งงาน ก็เต็มหัว สไนคมคม กูนี่มันมือสไนจริงๆว่ะคนมันโหดสไน ทำยังไงก็ช่วยมันช่วยไม่ได้เพราะคนมันโหดสไนว่ะ ไม่ตายไม่ตายกูไม่กลัวกูเดินใส่อย่างเดียวกูยืนหยัดที่จะเดิน
กระสุนวงจักร
กระสุนวงจักรเต็มหัว ล้มเลย ล้มล้มล้มไปหนึ่ง silver โอ้โหเมื่อกี้มันล้มอ่ะมันล้มตายเลย <laughs> เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว silver แล้ว silver อือหือ กดเข้าร่วมทีมแป๊บ โอเคเผื่อมันจะ add มาเป็นเพื่อนนะพวกเนี้ยก็กดเข้าร่วมทีมไปก่อนนะ เริ่มเลยเหรอโอเค ได้รับความสำเร็จใหม่ โอเคผมจะมาเล่นตัวเกมครับ เออผมจะมาสอนเล่นนะ
ปักษา
มันเล่นงี้
จงแหลกสลายไปกับสายฟ้า
เสียงมันเท่ว่ะ
ฉันพูดอะไรแล้วไม่เคยคืนคำ
กดยอมรับเปียบ โอเคนะครับซึ่งผมเปิดไมค์ได้อยู่ เรากดแอปเพื่อนๆก่อน อืมเพื่อนผมหมดเลย โอเค ตอนแรกผมจะเปิดไมค์นะครับแต่ผมรู้ว่าผมอัดคลิปอยู่ เปิดไมค์ปิดไมค์ไม่ได้เปิดไมค์ไม่ได้ไม่งั้นเสียงมันจะหายซึ่งไม่รู้ว่าผมเปิดเปิดไปยังนะถ้าเกิดเปิดไปแล้วผมก็ เฮ้ยแล้วมันเอาของไปหมดเลยกบกูของในของกบกู เฮ้ยมันกบกูมึงเอาของไปหมดเลยกบกู มา ลงนี้อ่ะ มา มาสี่มันมาหนึ่งเนี่ย กูนี่มันมือสไน นี่มันมือสไนจริงๆเยอะ ผมนี่มันสุดยอดสไนนักสไนเปอร์ ผมนี่มันมือสไนจริงๆสไนเปอร์ โหลงมาปุ๊บได้ของเลยบอกแล้วว่าผมนี่มันเก่ง คนเล่นโหดทำยังไงก็ไม่แพ้ว่ะ กบดูดิว้าวเจ้ากบ ใส่ได้ไหมนะ ของดี กบเอาของดีมาให้มาเอาแต่ของกบให้ อืม อันนี้ดีกว่าเทคเคเดชอบชอบชอบ กบมันให้ของ
เออ มันว่าท่านเด็กใส่ เกือบสูงบ่ได้เฮ็ด
โอเคครับผมก็จะเล่น กับแบบ วัดเดี๋ยวมันตะมันเดี๋ยวมันมาล้มตรงนี้ได้ไง เฮ้ยแปลกละหรือว่ามันมีคน ที่มันมาล้มตรงนี้เพราะว่ามันมีคนไง ใช่แน่นอนแน่นอนเลยว่ามันต้องมีคน สกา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  สกาหัวแตก ไปมึงเอ้ยยิงหัวไม่ตาย ล้ม
กินข้าวกับหยังเจ้าของมื้อนี้ หือ กินข้าวกับหยัง
นะครับผมก็จะเล่นต่อ เป็นของเปียบ นี่แหละที่ผมต้องการสไน ผมนี่มันตัวท็อป ตัวท็อปตัวใน ผมก็เล่นเก่งประมาณจน สามารถขึ้นแรงแดงได้แล้วกัน เก่งจนสามารถขึ้นแรงแดงได้การแกนแกนมาสเตอร์ซึ่งจำตอนนั้นได้ไหมคลิปคลิปคลิป คลิปวีต่อมาผมรีแรงเพราะว่าผมอยากขึ้นแกนมาสเตอร์ ด้วยแบบแบบ เรียกว่าอะไรอะแบบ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 โหด แบบเริ่มจากแรงบอลไปสู่แรงแดง แกนมาสเตอร์เนี่ยเออแกนมาสเตอร์ไม่ใช่แรงแดง แบบที่จริงอะผมจะฟาร์มของไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะแรงแดง เพราะว่าผมนี่มันคนโหดคนลอง คนลงคนลุยชิงยังกวงยัง หลวงเหมียงกวงเกียงฉวงเฉียงควงเคียงควงเลียงกวงเบียงหวงยังวงเวียงวงเวียงวงยังกวงเกียงวงยังวงกวงกวงเวียงกวงกวงกวงเวียงกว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 ง กวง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  คุณบ้าอะไร เออแล้วตอนไหนคลังแสงจะเปิดเนี่ยกูรอตั้งนานนะเปิดเร็วๆเปิด เปิดเปิดเปิดคลังแสงมึงเปิดมึงจะเปิดดิดิเปิดด้วยน้ำตา คลังแสงคลังแสงคลังแสง
Revival point.
เต็มหัว เต็มเต็ม มึงยิงกูจนเกือบล้มเนาะ กูแค่จะมาแกล้งเป็นบอทแต่กู กูมาแกล้งเป็นบอทตะกากที่จะมากระโดดตุ่มตุงตุงยังไม่สนใจคนยิง แล้วก็จะฆ่าคนไปเรื่อย แล้วตอนไหนคนมันจะหมดแมปเนี่ย
ภาพไปเป็นได้น้ำมันหนาวเด้อ
กูหามัน อย่าอย่าเดี๋ยวกูโดนรายงาน
ในตรงยาน้ำตาเบิดน่ะ
Triple kill.
ไป ทายก็ทายบ่ได้ว่า
โอเคครับผมจะ สู้ไปเรื่อยจนกว่ากูจะเจอคนว่ากูมีสไนแล้วกูจะเล่นระยะไกลแล้วก็กูมีปืนเนี่ย
สนับสนุน
มันชื่อว่าอะไร กูมีสไนกูจะฆ่าคนได้จะตายทั้งหมด เจอเจอเจอ มันซุ่มมันซุ่ม เอ้เมื่อกี้มันเห็นแวบๆอ๋อไม่ใช่
พอกินได้ใส่ใจกันข้างนอกแล้วเนาะ
เสาไฟเสาไฟกูเห็นเสาไฟไหมคน
ขี้ขลาดที่ยากเดี๋ยวกินกับหยังก็ได้เด้ ตาจะผัดผักกาดเฮ็ดแจ่วกินกันนะ
โอเค เดี๋ยวผมจะกระโดดขึ้นหิน กระโดดกระโดดโปกระโดดนี่โปกระโดด
ไหนเป็นตายายอ่ะน้องใส่นี่ให้ยายนี่
โอเคค่ะ